จากความแน่วแน่ที่จะผลิตอาหารที่ปลอดภัยออกไปสู่ผู้บริโภค และความเชื่อมั่นในการทำเกษตรอินทรีย์ ว่าจะดีต่อทั้งตนเอง ครอบครัว ผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม จนกลายมาเป็นสถานที่ให้คนจากภายนอกเข้ามาพักผ่อน เรียนรู้วิถีชีวิตแบบเกษตรอินทรีย์ ในชื่อภูฟ้าน้ำออร์แกนิกฟาร์ม
ก็จะมีสมาชิกในกลุ่มผัก เขาเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์ม มาพัก เริ่มจากตรงนั้นนะคะ ก็บอกต่อกันไปแนะนำคนนั้นมาคนนี้มามันก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้ plan เอาไว้ในแผนว่าเราจะต้องมีฟาร์มสเตย์
I live in Bangkok myself, so we wanted to uh, leave Bangkok for t- like a few days, and my wife was um, uh, searching on the web, and then we found this place, uh, which was for us the best place to go to. It was an organic farm um, in a nice area, uh, and actually we all thought the same thing. It looked good, pictures looked nice, so we basically booked. Price was good.
การท่องเที่ยวแบบฟาร์มสเตย์ก็มันก็คือท่องเที่ยวเชิงเกษตร แต่ของเราน่ะจะเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรเพื่อสุขภาพ เพราะของเราเป็นออร์แกนิกฟาร์ม คุณมาก็จะได้มาเรียนรู้ในเรื่องของการทำฟาร์ม ทำฟาร์มอินทรีย์
เสน่ห์ของออร์แกนิกฟาร์ม นอกจากได้สัมผัสกับธรรมชาติ ยังได้รับการใส่ใจเรื่องสุขภาพ จากการได้กินผักอินทรีย์สดๆ ที่เพิ่งเก็บจากต้น
บางกรุ๊ปเขามาเขาก็จะลงลงแปลงมาแล้วก็ create เมนูว่าวันนี้จะกินอะไรมื้อเย็น วันนี้มีกระเจี๊ยบมีบวบ แล้วของเรามีไข่ใช่ไหมคะ อย่างวันนี้ก็เป็นผัดบวบใส่ไข่ แล้วก็ต้มกระเจี๊ยบ กินกับน้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยค่ะ คือของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเขามาเนี่ยไม่ได้มาเที่ยว แต่เหมือนมามาเยี่ยมญาติมาเที่ยวบ้านสวนของญาติอะไรประมาณเนี้ย อารมณ์มันจะเป็นแบบแบบนั้นมากกว่าที่จะเป็นที่พักมาได้เรียนรู้ในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพ เก็บผักสดๆจากจากแปลงมาทำอาหาร อยู่กับอากาศที่ดี จะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะจะถามกับคนที่มา ที่เขามามากกว่าว่าเขามาเขาต้องการอะไร คือเราเนี่ยคือเราจะมีองค์ความรู้เรื่อง การทำเกษตรอินทรีย์มีองค์ความรู้เรื่องอาหารสุขภาพ มีองค์ความรู้เรื่องการแพทย์แผนไทย ก็อยู่ที่ว่าเขามาเขาต้องการอะไร ก็จะให้เขาให้เขาตรงในสิ่งที่เขาต้องการอะ
And I think this is a good place to go to, to relax, to um, get some healthy air. The owners, very friendly, uh, open to help us. Um, it's a very nice uh, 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 area. It's surrounded by mountains. Um, yeah, we really enjoyed it. And um, it's definitely a place we will come back to. So I can definitely recommend it.
การท่องเที่ยวในรูปแบบของฟาร์มสเตย์ จึงไม่ใช่เป็นเพียงการเที่ยวเพื่อการพักผ่อน แต่เป็นการมาเรียนรู้แนวคิด และชีวิตของเกษตรกร โดยเฉพาะเกษตรกรที่ปลอดภัยต่อสุขภาพที่เรียกว่าเกษตรอินทรีย์
เราทำเกษตรเป็นหลักเวลาจะมีคนมาพักเราถึงจะมาเตรียมห้องพัก เตรียมสถานที่เตรียมอาหาร คือคือมาฟาร์มสเตย์อ่ะ คืออารมณ์ของฟาร์มสเตย์ก็คือต้องมาอยู่กับฟาร์มวิถีชีวิตเราเป็นยังไง ก็ต้องมาอยู่กับวิถีชีวิตของเรา ถ้าต้องการความสะดวกสบายก็ต้องไปพักโรงแรมหรือว่ารีสอร์ท มาอยู่กับเราก็คือต้องมาเรียนรู้เรียนรู้วิถีชีวิตของฟาร์มสเตย์ค่ะ